ฝาปิดปากกาเราทำไมถึงต้องมีรูนะครับ บางท่านอาจจะทราบแล้ว หรือบางท่านอาจจะยังไม่ทราบ เดี๋ยวไปรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยฝาปิดปากกา มีรูไว้เพื่ออะไร ใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยนะครับ ที่เขาทำรูขึ้นมา ฝาปิดปลอกปากกา คือไม่ให้หมึกที่อยู่ในปากกาเราแห้ง อย่างที่สองนะครับ เวลาเราไปวางปากกาไว้ บางทีเด็กอาจจะหยิบเล่น และเด็กเขาชอบอมอยู่แล้วครับ ถ้าเกิดเขาอม ฝาปิดปากกาเข้าไป เขาหลุดลงคอ เด็กก็ยังหายใจได้อยู่ครับ เพราะฝาปิดปากกาเขามีรู ถ้าเกิดเด็กกลืนเข้าไปแล้วถ้าฝาปิดปากกาเราไม่มีรู เด็กก็จะหายใจไม่ออก ถ้าฝาปิดปากกาเรามีรู ก็ยังจะหายใจได้อยู่ เขาทำมาเพื่อ safety ครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ